บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับก็อย่างที่บอกเราก็พัฒนาระบบแล้วก็ เดินหน้าไปได้มากแล้วนะครับเท่าที่รับทราบจากทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับตัวระบบน่าจะพร้อมทดสอบ กุมภามีนาเนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็น ถึงประสิทธิภาพหากมีความพร้อมเนี่ย ก็ไตรมาสสองก็น่าจะเดินหน้าได้ครับกำลังพยายามทำงานให้เร็วที่สุด
ในส่วนของคนที่อาจจะยังไม่ได้ คุ้นเคยสมาร์ทโฟนนะคะตรงนี้เปิด
ยังจะมีการทำกันต่อครับ
นั่นคือการยืนยันจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เฟสสามไม่ต้องน้อยใจกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้กำลังรอความคืบหน้าแล้วก็ความชัดเจนจะเปิดให้ลงทะเบียนค่ะส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามรวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับสิทธิ์เมื่อไหร่รับสิทธิ์อย่างไรและตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแน่นอนอย่าลืมตรวจสอบดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือเพื่อเตรียมความพร้อมในการเช็คสิทธิ์ว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอันดับแรกนั้นต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุทุกๆท่านนะคะที่ท่านได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหลังจากนี้คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองซึ่งจะโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับสิทธิ์ร่วมแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่ได้รับข้อความนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็มีการตรวจสอบสถานะว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุระบบจะมีการแจ้งเตือนลงทะเบียนผ่านโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันเวลาดังกล่าวซึ่งเฟสสามมาแน่นอนโดยการยืนยันจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการปราศัยของนายทักษิณชินวัตรบนเวทีว่าเฟสสามมาแน่นอนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนและที่สำคัญค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ใกล้เคียงนะคะในส่วนของการเดินหน้าเพราะว่าจะมีการทดสอบระบบค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมและจะมีความพร้อมในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สามที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะในการรับสิทธิ์เหมือนกันกับเฟสสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แอปพลิเคชันมีความสำคัญมากๆดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ขั้นตอนในการตรวจสอบเช็คสิทธิ์นั้นได้นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบแล้วนอกจากนี้ค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใครที่ยังไม่ลงทะเบียนแล้วหรือว่าใครกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้รอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันว่าจะมีการทำต่อแน่นอนแต่ตรงนี้อาจจะยังไม่มีกำหนดต้องรอความชัดเจนในเรื่องของกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เฟสสามที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะมาพร้อมกันหรือไม่ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ตอบนะคะว่าขอดูรายละเอียดอีกนิดนึงยังไม่จบเพราะยังมีรายละเอียดที่ต้องคุยกัน แต่ยืนยันว่าเฟสสามมาแน่นอนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ